<coughs> เทศบาลเขาขวางเนี่ย <coughs> มีทั้งอะไรนะนางแก้วกับเตาปูน สองหมู่บ้าน นะครับ ก็ แนวทางผมได้ให้ทางท่านพัฒนาการอำเภอไปแล้วนะครับว่า อย่าง ทางทางทีมพชอยู่ไหนน้องขอข้อมูลนิดนึงว่าว่าในในเขตเขาขวางเนี่ยมีครัวเรือนกี่ครัวเรือนที่
นี่เลยมานี่เลย
มีข้อมูลมา
น้องเข้ามาเข้ามา
สาม
ที่ที่ว่าตกเกณฑ์ยากจนเนี่ย
ตกเกณฑ์
ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะ
ใช่เขาขวาง
ก็ออก
เฉพาะเฉพาะจำนวน
เขาขวาง
แปดสิบสองครัวเรือนค่ะ
ครัวเรือนที่ยากจน
แปดสิบสองครัวเรือน
ค่ะแปดสิบสองครัวเรือนค่ะ
ในแปดสิบสองครัวเรือนเนี่ยผมอยากจะให้ส่วนราชการในระดับพื้นที่ตำบล เทศบาลเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาล หลวงพ่อต่างๆวัดกี่วัดนะครับผู้ประกอบการคหบดีกศน มาประชุมร่วมกันแล้วก็ให้ทางทีมฝ่ายเลขาคือทางพัฒนาชุมชนเนี่ย นำขึ้นจอให้ดูเลยว่าในแปดสิบสองครัวเรือนเนี่ยมีใครบ้างและมีความเดือดร้อนด้านไหน
เยี่ยมเยี่ยม
นะครับ ว่าถ้าเรื่องการศึกษาเขาอยากเรียนไหมล่ะต้องถามก่อนถ้าเขาไม่อยากเรียนก็ไปทำอะไรเขาไม่ได้
ใช่
นะครับแต่ถ้าเขาอยากเรียนอ่ะเรามีช่องทางเรื่องกศนให้อยู่แล้ว เราพร้อมให้อ่ะเราก็ตัดปัญหาไปทีละสมมติว่าแปดสิบสองไอ้มีปัญหาเรื่องเรียนแล้วสิบก็ตัดไปสิบแหละ ความยากจนจะช่วยยังไงถ้าช่วยอย่างเงี้ยมันก็คือครั้งเดียว
ครับครับใช่
แต่ถ้า
ยั่งยืน
ถ้ายั่งยืนเนี่ย
อาชีพ เขาสนใจอ่ะ
ถ้าเขา ถ้าเขาขาดรายได้ถ้ามีแรงเรี่ยวแรงที่พอจะทำจะทำอะไร
ใช่ครับอาชีพหาอาชีพ
อ่าหา มีที่ไหมเอาเมล็ดพันธุ์เอาพันธุ์ปลาเอาพันธุ์ไม้มาให้นะครับแล้วก็สอนวิธีการเลี้ยงดูอาชีพแต่ถ้าเขาไม่ไหวอย่างเงี้ยอย่างยายเนี่ยไม่ไหวอยู่แล้วก็จะเป็นเรื่องของการ
ช่วยเหลือช่วยเหลือเยียวยา
สงเคราะห์ อ่าแต่ถ้าช่วยครั้งเดียวมันก็จบแต่ถ้าทำอย่างวิธีผมเนี่ย คุยกันว่าเอ๊ะจะมีเจ้าภาพที่จะดูแล พี่น้องประชาชนที่ลักษณะอย่างเงี้ยไปทุกเดือนทุกเดือน นะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับที่ที่ว่าในพื้นที่พอจะทำได้ นะครับคือผมไม่อยากให้ให้มามอบตุ่มเดียวถ่ายภาพแล้วจบไม่ไม่ไม่
จบใช่ใช่
อ่าใช่ใช่
อยากจะให้คุยกันในในใน
ใช่ใช่ถูกต้องถูก
ก็คือ
ถูกต้องถูก
พื้นที่ด้วย
พอเดี๋ยวพอเดี๋ยวเรามาแยกปัญหาแล้วเราก็ดูว่าเราจะแก้ปัญหาเสริมให้
ต้องครับครับครับ ถูกครับถูก
ใช่ในแต่ละราย
คนยังไง นะฮะ
ครับครับ
อย่างนี้เลย
เช่นเช่นว่าเรื่องไม่มีรายได้เนี่ยเราดูว่าสามารถที่จะพัฒนาอาชีพเขาได้ไหมหรือว่าเขาจะประกอบอาชีพอะไรที่ซึ่งเขามีความถนัด
ครับ ครับ
อ่าผมยกตัวอย่างเช่นว่าอ่าถ้าเขามีความถนัดด้านด้านช่างไม้นะฮะเราก็ส่งเสริมด้านอ่า
ใช่ มีงานให้ทำไหม
อ่าใช่ใช่
อ่าอย่างมีแรงงานมีทักษะด้านไหนอ่ะในสถานประกอบในพื้นที่เรามีสถานมีโรงงานอะไรบ้างที่พอจะรับแรงงานคนนี้ไปทำ
ประมาณนั้น
ใช่ครับใช่
แต่ต้องอยู่ที่ความประสงค์ของเจ้าตัวนะ
ครับใช่ใช่ครับใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าพอมีงานให้
ไม่ทำ
ไม่ทำ
ข้าก็ไม่ทำอย่างนี้ก็ช่วยไม่ได้แล้ว
ก็รอรับแจกอย่างเดียว
นะครับเพราะนั้นในแปดสิบสองครัวเรือนเนี่ยผมอยากจะให้ตีโจทย์เป็นอย่างเงี้ย
ครับ
แยกเป็นประเด็นห้าห้าด้านแล้วก็แก้ไขปัญหาทีละด้านนะครับการการช่วยอย่างนี้ถือว่าทุกคนให้ความเมตตาสุดยอดแล้วล่ะแต่ว่ามันก็คือครั้งเดียวจบนะครับเราก็อยากจะให้อ่าอย่างที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยก็ต้องช่วยทุกเดือนทุกเดือนไปก็ว่าไปแต่ถ้ามีการพัฒนาตัวเองได้เราก็ควรทำส่งเสริมอาชีพอ่า
ครับถูกครับครับ
อย่างคนที่วัยหนุ่มวัยสาวไม่มีงานทำนะครับอายุสี่สิบห้าสิบก็ยังถือว่ายังไม่แก่นะครับไปทำฝึกอาชีพอะไรไหมทางคชมีกลุ่มอาชีพอะไรที่ให้เขาทำที่บ้านได้ไหมอย่างเงี้ยครับให้ให้ ให้ใช้วิธีการแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้นะครับมันก็จะทำให้เกิดความยั่งยืนถ้าไม่งั้นนะครับ เดี๋ยวโครงการรัฐบาลมาทุกปีทุกปีให้สำรวจให้สำรวจก็ขึ้นไปเป็นข้อมูลขึ้นไป พอถึงเวลาปีหน้ามาใหม่แหละ ก็อย่างเงี้ยมันก็ไม่จบสักทีนะครับแล้ว หลวงพ่อสังเกตดูว่ารัฐบาลทุกรัฐบาลแก้ไขปัญหาความยากจนมาเนี่ย ทุกรัฐบาลมีเป้าหมายอย่างนี้หมดแต่ไม่เคยแก้อะไรได้สำเร็จนะครับก็ก็ ส่วนหนึ่งต้องยึดแนวทาง หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรเก้ามามาช่วยด้วยคือ คนใดที่ ต้องช่วยตัวเองได้ก็ต้องช่วยไม่ใช่ลักษณะของการรับอย่างเดียวนะครับต้องช่วยตัวเองต้องด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับส่วนที่ช่วยไม่ได้อย่างนี้ก็ก็คือเราต้องมาสงเคราะห์อย่างนี้โอเคนะครับ แต่คราวนี้อย่างรอบข้างเนี่ย ถ้าผมก็ต้องต้องสอบถามอีกนะว่าอย่างคุณยายเนี่ยนี่ลูกก็สองคนเนี่ยลูกทำอาชีพอะไรมีที่ดินไหมมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ที่จะสงเคราะห์ช่วยคุณยายเลี้ยงดูคุณแม่เขาได้ไหมนะครับให้ทำเป็นข้อมูลพื้นฐานไว้อะนะครับจะได้แก้ไขปัญหาให้ตรงจุดในระดับตำบล นะครับ เพราะฉะนั้นท่านนายก ท่านกำนันต้องในพื้นที่เนี่ยท่านต้องต้องคุยต้องคุยกันให้ได้นะครับว่าว่าจะมีแนวทาง ต่างๆที่ผมแนะนำไปเนี่ยแล้วจะเริ่มได้อะไรได้วันไหนนะครับวัดในพื้นที่มีกี่วัดอย่างนี้เป็นต้นที่จะ ที่จะนำของนำอะไรที่ที่หลวงพ่อท่านรับบิณฑบาตมาแล้วแล้วเหลือใช้เนี่ยนำมาให้กับ พ่อแม่พี่น้องที่ยากจนอย่างผมเคยอยู่อำเภอจอมบึงท่านหลวงพ่อ
อยู่
มี
อ๋ออยู่จอมบึง
เคยอยู่บึงสี่ปีเป็นปวุโสมีวัดหนึ่งหลวงพระอาจารย์ดำอ่ะหลวงพ่อรู้จักไหม
รู้จักรู้จัก
เราว่าวัดถ้ำสิงโตทอง
เขตนั้นนะขอฉันมากันเยอะเลยนะ
โอ้โห
ช่วยไปเยอะมากเลย
แกทำโกดังเก็บของ
นะ
<laughs> ของเต็มเลยแล้วเวลาอำเภอจะจัดค่ายจัดค่ายยาเสพติดหรือค่ายอะไรพวกเนี้ยก็จะไป ขอจากท่าน ก็ได้สบู่ยาสีฟันมามามาปลากระป๋องอะไรมาเต็มเลย ซึ่งเราต้องขอออกมาท่านเพราะว่า บางส่วนท่านก็ไม่ได้ดูอ่ะมันหมดอายุ
ใช่
จะไปเก็บไว้ทำไม <laughs> เอาของมาแจกชาวบ้านน่าดีกว่า
ส่วนมากฉันได้มาฉันจะระบายเลยนะฉันจะไม่เก็บ
เออไม่งั้นมันหมดอายุท่าน
ใช่หมดอายุแล้วพออย่างโยมมามาทานอย่างเงี้ยโยมมาเกิดท้องเสียนู่นนี่นี่มาเงี้ยโอ้โหเดือดร้อนเลยไม่ได้
เดือดร้อนเราอีกกลายเป็นบาปเป็นกรรมเราอีก
ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็กลไกที่สำคัญก็ต้องเป็นผู้นำท้องถิ่น
ส่วนมาก ส่วนมากไข่นี่ฉันจะไม่เอาเลยนะ
ครับ
ก็ต้องให้ข้อมูลขึ้นไปประสานนะครับความต้องการอะไร
ไข่เนี่ย ตัวเจ้าปัญหา
อย่างเราอ่ะพวกเราที่จังหวัดอำเภอมันไม่สามารถไปช่วยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
เสียหมดอายุ หมดอายุเขาไม่บอกเราอ่ะเขาอยากจะขายอย่างเดียว
มันต้อง ช่วยกันเองในพื้นที่ด้วย
มีโหโยมฉันซื้อทิ้งเป็น
คืออันไหนที่ที่ที่ผมสามารถประสานลงมาช่วยได้ผมจะประสานกับท่านนายอำเภอ
พันพันแผงนะ แล้วเขาก็คะกันมาเขาไม่บอก
ครับ
นะฮะลงมาแต่เราต้องการข้อมูลจาก
เราจะถามว่าฉันจะถามว่าโยมไข่นี้อยู่
ท้องถิ่น
เนี่ยอย่างอย่างวัดหลวงพ่อจากสวนผึ้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนเสริม
ได้กี่วัน ว่าอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งพออยู่มันร้อนนะโยมนึกออกไหม
แต่ผมอยากจะให้ความเข้มแข็งมันเกิดจากภายในของพวกเราก่อน
ไม่ถึงอาทิตย์ ระเบิดหมดเลย ระเบิดจะกินไม่ได้นี่ก็เดือดร้อน
นะน้องน้องพอชอรู้หลักการแล้วนะในการทำงานในในแต่ละพื้นที่ให้ไปเซตระบบดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะประชุมอะไรวันไหนเนี่ยนัดนัดหมายพี่เดี๋ยวพี่ออกมาเป็นประธานนั่งหัวโต๊ะให้เพื่อที่ ดูวิธีการทำงานว่าในพื้นที่จะช่วยอะไรได้บ้างในแต่ละ วันนั้นโจทย์ต้องมีอย่างนี้แปดสิบสองครัวเรือนบัญชีรายชื่อมีแล้วก็มีภาพถ่ายมีอะไรเพื่อขึ้น PowerPoint โชว์ในห้องอ่ะบ้านนี้เป็นอย่างนี้ อาชีพอะไรอะไรเท่าไหร่นะครับบ้านเรือนเป็นยังไงมีที่ดินเท่าไหร่ข้อมูลพื้นฐานแต่ละคนเท่าไหร่ต้องมี มันจะทำให้
สายพช ใช่
คือถ้าให้น้องพชมาทำเองก็คงจะลำบากก็คงต้องประสานกับทางเทศบาลท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยในเรื่องของข้อมูลที่จะนำไปโชว์กับพวกเราในที่ประชุมเพื่อที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหา นะครับ
ไม่ต้องถึงขนาด
ทางท้องท้องที่ก็ดูว่าในท้องที่พื้นที่เขาขวางเนี่ยมีห้างร้านโรงงานอะไรบ้างที่ขาดแคลนแรงงานด้านไหนด้านไหนเนี่ยให้เป็นข้อมูลประกอบไว้ก่อนถึงเวลามันจะได้ง่ายต่อการที่จะ ต้องการว่าคนที่เขามีความสามารถด้านนี้ทำได้ไหมถ้าทำได้เขารับเขารับจะเอาไหมเอาก็จบแต่ถ้ามีเขาจะรับแล้วตัวเองขี้เกียจทำงานหลวงพ่อไม่มีประโยชน์